สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะอ่ะ Miss Earth Thailand รีบสมัครกันนะคะ เมื่อวานมีคนไปสมัครหลายคนนะลัน หนึ่งในนั้นก็เคยผ่านเวทีนางสาวไทย เคยผ่านมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์มาด้วยนะ คนนี้เรื่องราวชีวิตลูกสาวน่าสนใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวจะเป็นใครก็ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราเปิดรับสมัครแล้วเราก็จัดงานเป็นประจำทุกปี เราถือลิขสิทธิ์10 ปีนะคุณผู้ชม จัดโดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์เจ้าของโรงแรมเอ็นสิริและก็ร้านเพชรสิริไทยเจม ผู้คร่ำหวอดนะคะในเวทีนางงามมายาวนานนะครับคุณผู้ชมค่ะ เราจัดปีนี้เนี่ยพี่เต๋าก็จะบอกก่อนว่าออดิชั่นผ่านทางช่องวันนะคะ ถ่ายทอดสดช่องวันด้วยนะคะ 31 นะคะ แล้วก็นะคะใครที่อายุนะคะ 18 ถึง 26 ปี 11 เดือน รีบสมัครกันค่ะ ใกล้จะปิดรับสมัครแล้วนะ จะปิดรับสมัครวันที่ 19 นี้นะคะ จะปิดรับสมัครวันที่ 19 นี้สูง 165 ขึ้นไปนะคะ ไม่ต้องมีพอร์ตมีอะไรค่ะ มาพูดคุยเขาก็ดูทัศนคติเฉยๆค่ะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ แล้วก็ที่1เนี่ยจะได้เงินสดนะคะ พร้อมของรางวัลมูลค่า 500,000 บาทรองนะคะ มีหลายตำแหน่งนะคะ 100,000 บาทพร้อมของรางวัลนะคะ เราส่งมาแล้ว 5 คนได้ตำแหน่งมาแล้ว 2 คนนะคะ ก็คือโคลาเบียแล้วก็น้องใบตอง ปีนี้เราหวังว่าเราอยากจะได้มงใหญ่ก็คือเอิร์ธใหญ่เลยนะคุณผู้ชมนะคะ รีบสมัครกันได้เลยนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ Miss Earth Thailand หรือเบอร์โทรศัพท์โทรไปถามได้แล้ว แล้วก็รีบสมัครเพราะมันจะปิดแล้ว 0893287923 0893287923 นะคะ ทีมงานน่ารักทำงานเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็มาเป็นครอบครัว Miss Earth กับเรา เราดูแลและปีนี้เรารับสมัครเยอะด้วยนะคะ รีบรีบมา จะปิดแล้วรีบมากันนะคะ อ่ะมากันต่อคุณผู้ชมนะคะ อีกหนึ่งเวทีพันธมิตรกับเอิร์ธนะคะ นั่นก็คือ Miss Universe Thailand นะคะ แม่ลีน่าจังนะคะ หลังจากที่คุณแม่เนี่ยนะคะทายว่าโอปอแกทายมาเป็นอาทิตย์นะ ว่าโอปอมงแกทายคนเดียวด้วยนะแกไม่ทายคนอื่นนะแกบอกโอปอเนี่ยมงแน่นอนแกทายเป็นอาทิตย์แล้วแกก็ทายถูกจริงๆด้วยนะคะ โต้กระแสดราม่าล็อกมงนะคะ ก็ยังถือได้ว่าโอปอมีคนไปบอกว่าไม่สมมงนู่นนี่นั่นแต่ล่าสุดนี้ขึ้นโพลแล้วนะ top 5 top 3 แล้วนะ top 5 top 3 แล้วนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะแม่ลีน่าจะมาชี้แจงยังไง ไปฟังเหตุผลของแม่ลีน่าว่าทำไมหลายคนมองว่าล็อกมง แต่แม่มองว่าไม่ล็อกมงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่พี่เอ็ม ภูเก็ตบอกว่าเขาล็อกมงไม่ได้ล็อกเนี่ย มติเป็นเอกฉันท์ทั่วโลกทุกคนบอกว่าสมมงพี่เอ็มล็อกตรงไหน พี่เอ็มนี่ก็เป็นแบบผู้จัดการของไอ้สุริไงสุริไม่ได้ที่หนึ่งไง ใช่ไหม สุริมันแก่มัน32แล้วหน้ามันสวยสู้โอปอลไม่ได้หน้าสุริอ่ะมันไปฉีดตรงนี้ให้มันหน้าเรียวไงแล้วตรงนี้หัวมันหัวโตแล้วก็นี่เรียวมาอย่างนี้ไง แต่ตาสุริอะสวย แต่ว่าหน้าสดสุริสวยสู้โอปอลไม่ได้เพราะว่า ทีมภูเก็ตต้องถือว่าเป็นมืออาชีพเลย ทั้งทีมช่างผมช่างแต่งหน้าทั้งเสื้อผ้าเพราะเขารวยทีมภูเก็ตรวยมาก เขาเก่งมากเขามืออาชีพเลย มีคนไปบอกวงในว่าแม่ปุ้ยรู้ว่าอีคุณหญิงกอบโกยเป็นคนส่งสุริเข้าประกวดแอบส่งสุริเข้าประกวดก็เลยสุริไม่ได้ไม่จริงอีคุณหญิงกอบโกยอย่ามาตอแหล <laughs> ไม่จริง มันเป็นเอกฉันท์มึงดูพัฒนาการของโอปอลตัวมันเองก็สนับสนุนไม่ใช่เหรออีคุณหญิงกอบโกย มึงก็บอกกันนี่ว่าโอปอลสมมง
กอบโกยตอนหลังก็ไปอยู่ในเพจหนึ่งแล้วเนาะไม่ได้ออกมาเพ่นพ่านแล้วนะคะ คุณหญิงออกมาเพ่นพ่านไม่ได้นะคะเขาจับนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ข้อมูลคุณแม่เนาะแต่ถ้าถามพี่เต๋าเนี่ยนะคะโอปอสุรินะคะแล้วก็มุกเนี่ยนะคะพี่เต๋าบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยถามว่าสุริหุ่นดีไหมก็ต้องยอมรับว่าหุ่นดีมากหุ่นเป็น beauty queen อกเอวสะโพกนะคะ แล้วก็ เป็นคนเก่งทีมก็เก่งก็ทีมก็รวยจริงเราก็ไม่เถียงนะคะแล้วก็ ภูเก็ตนี่คนสวยเยอะ เด็กลูกครึ่งสวยเยอะนะคะเดี๋ยวเขาหาเด็กมาได้เชื่อเต๋าเถอะนะคะเดี๋ยวเขายังทำไปเถอะเชื่อเต๋านะคะแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยโอปอเนี่ยนะคะถ้าเกิดเรามองกันแล้วเนี่ยนะคะ อย่างที่แม่ลีน่าพูดมันก็มีเหตุและผลนะคะแต่ว่าเรื่องคุณหญิงกอบกงกอบโกยคงไม่ใช่นะคะคงไม่ใช่อย่างแน่นอนนะคะเพราะคุณหญิงกอบโกยไปแล้วนะคะไปอยู่ในเพจหนึ่งนะคะอ่ะ แล้วจริงๆวันนั้นเนี่ยถ้ามุกตอบคำถามกระดิ่งดังดังครบแล้วมุกตอบจบเนี่ยเผลอๆจะเป็นมุกจับมือนะรัน เผลอๆจะเป็นมุกจับมือด้วยซ้ำไปเพราะกรรมการเนี่ยเขาไม่ได้รอดูใครเขารอดู3คนนี้เท่านั้น เขารอดู3คนนี้เท่านั้นแต่ดันยายมุกขโมยซีนดับเครื่องชนมันก็เลยต้องได้ ไปเข้ามาลึกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดยายมุกตอบจบกระดิ่งทันปั๊วเนี่ยเผลอๆยายมุกจับมือด้วยนะคะ มากันต่อคุณผู้ชมนะคะน้อยอกน้อยใจก็เป็นเรื่องปกตินะคุณผู้ชมนะคะสำหรับCDสกลนครล่ำลือว่าตอนนี้ขอไม่ไปต่อแล้วนะคะแล้วก็ไม่ต่อสัญญานะคะล่าสุดนะคะเพจ Miss Universe Thailand สกลนครนะคะได้มีการเคลื่อนไหวว่าจะไม่ขอต่อสัญญาโดยได้โพสต์สุดท้ายอำลาเวที Miss Universe Thailand 2024 นะคะ นะคะสกลนครนะคะแล้วก็ทีมเบื้องหลังทุกคนนะคะก็เป็นทีมที่แบบว่าก็ตั้งใจทำงานน้องๆก็น่ารักพี่เต๋าก็รู้จักช่างหน้าช่างผมทุกคนนะคะของสกลนครนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราเข้าใจนะคะว่าอยากจะให้เด็กได้ตำแหน่งอลันเมื่อก่อนพี่ก็เคยมีอารมณ์เหมือนหนูว่าไม่ได้ไม่ทำแล้วไม่ได้ไม่ทำแล้วนะคะ แต่ว่านะคะหนูอย่าลืมนะคะการประกวดเนี่ยนะคะ7คนสุดท้ายมันมีแค่5ตำแหน่ง แล้วจะเอาใครออกอ่ะ เอาใครออก จะเอาใครออกมันไม่มีคนไหนที่จะเอาออกได้แล้วอ่ะมันขี่คอกันแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าหนู มีความรู้สึกว่าทำแล้วไม่สบายใจก็ไม่ว่ากันนะคะทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ไม่ว่ากันนะคะ <coughs> แต่ว่าจะไปซื้อจังหวัดอื่นก็ไม่ว่ากันแล้วก็ถือว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน นะคะแต่ ได้ข่าวล่ำลือมานะคะว่าจะมีหลายคนมาลงนะคะลันแล้วก็จะซื้อลิขสิทธิ์ทางภาคใต้นะคะโดยเฉพาะภาคใต้โซนล่าง โดยเฉพาะภาคใต้โซนล่างเช่นยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะโซนนั้นนะลันสตูลพวกนั้นน่ะนะคะ พัทลุงก็ซื้อไปแล้วนะคะสงขลาก็ยังไม่มีเนาะสงขลา สตูลยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะเขาเล็งกันว่าเขาจะซื้อจังหวัดนั้นกันนะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นใครแต่พี่เต๋าได้ข่าวมาแล้วว่าเขาจะซื้อทางภาคใต้เนี่ย โดยเฉพาะจังหวัดโซนล่างเขาจะซื้อกันหมดเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเห็นผลงานแล้วเขาโอเคเขาชอบนะคะ นะคะก็ทีนี้เนี่ยนะคะ ก็ น้องๆเขาก็ไม่ได้ทำแล้วสกลนครไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรหรืออาจจะไปทำจังหวัดอื่นก็ได้ไม่ว่ากันลูกนะคะเราก็เข้าใจเอ๊ะทำไมไม่เข้าหนูอย่าลืมนะทำนางงามเนี่ยมันมี5ที่ แต่มันมีทั้งหมด40คนมันมีแค่5ที่แล้วมันมีอีก45ที่ที่จะต้องผิดหวังเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเผื่อใจไว้ด้วยเผื่อใจไว้เจ็บ เผื่อใจไว้เจ็บด้วยนะคะไม่ใช่แบบว่าพอไม่ได้กูไม่ทำแล้วพอไม่ได้กูไม่เอาแล้วพอไม่ได้กูไม่เอาแล้ว พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ เดี๋ยวสักพักกาลเวลามันก็จะทำให้เราแข็งแกร่ง เดี๋ยวสักพักมันจะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าฮึกเหิมอยากจะทำอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไม่เป็นไรไม่ได้ซื้อสกลนครอาจจะไปซื้อจังหวัดอื่นก็ได้เนาะ อาจจะไปซื้อเลยก็ได้นะคะอาจจะไปซื้อแถวสุรินทร์ก็ได้เนาะ อาจจะไปซื้อแม่ฮ่องสอนหรืออาจจะไปซื้อที่อื่นก็ได้แต่เท่าที่รู้มาทางภาคใต้เนี่ยรู้สึกว่ามีคนเขาเล็งไว้ 3-4 จังหวัดเลยนะคะก็ติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับลิขสิทธิ์การถือ CD Miss Universe Thailand นะคะจริงๆเราอยากได้ครั้ง77 จังหวัดนะคะเราอยากได้77 จังหวัดแต่เราก็ถามน้องๆจากเว็บทีแพเจียนเขาบอกว่าพี่เต๋า77 จังหวัดเนี่ย มากันจริงๆแบบวิเคราะห์กันแบบว่าตรงๆนะอย่าโกรธกันนะ นกหนูหมูแมวก็เยอะนะลัน 77 จังหวัดได้กันครบก็จริงนกหนูหมูแมวนี่ก็เกินครึ่งแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเอาแบบที่มีคุณภาพดีกว่าเนาะ40 50 แต่นางงามมีคุณภาพพูดจารู้เรื่องจบแค่นั้นพอแล้วนะคะเพราะว่า77 จังหวัดมันก็ดูมันก็ทำได้ไม่ทำได้ แต่ว่าอย่างที่พี่เต๋าเนี่ยนะคะ เคยทำมาก่อนเนี่ยนกหนูหมูแมวเยอะนะคะแล้วก็คุยกับน้องที่เว็บทีแพเจียนเขาก็บอกแม่77แล้วดูนางงามกันจนเบื่อเลยอะ นกหนูหมูแมวตัดสินกันจนตาค้างอ่ะ40 จังหวัด 50 จังหวัดกำลังดีนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะสำหรับการที่จะเข้ามาซื้อแล้วก็เปิดตัวกันเป็น CD ของการประกวด Miss Universe Thailand ในปีหน้านะคะแต่ปีนี้โอปอนะคะสุชาตาช่วงสีต้องเป็นตัวแทนสาวไทยขึ้นทุกโพลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ Miss Earth Thailand นะคะเปิดรับสมัครแล้วจัดโดยดร.น้องสิริการอ้นสงกรานต์นะคุณผู้ชมนะคะเจ้าของโรงแรมเอ็นซิริแล้วก็ร้านเพชรสิริไทยเจมโชว์รูมร้านเพชรอยู่ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลตรงแยกราชประสงค์นะคะ ใครที่อายุ 18 ถึง 26 ปี 11 เดือนลองมาสมัครกันดูคุณผู้ชมสูง 165 เซนติเมตรขึ้นไปเป็นผู้หญิงแท้แต่กำเนิดอันนี้เป็นกฎกติกามารยาทของทางฟิลิปปินส์เขานะคะปีนี้จะต้องเดินทางไปประกวดที่ฟิลิปปินส์นะถ้าเกิดใครชนะนะคะ คว้าเงินรางวัล 500,000 บาทพร้อมของรางวัลและก็เงินสด 500,000 บาทลองเช่นเดียวกันของรางวัลและก็เงินสดมูลค่า 100,000 บาทแต่ลองเรามีหลายคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบสมัครกันได้เลยที่เว็บไซต์ของเรานะคะเว็บไซต์ Miss Earth Thailand นะคะหรือโทรไปที่เบอร์ 083 32 089 ขออภัยค่ะ 089 328 7923 089 328 7923 จะปิดรับสมัครวันที่ 19 นี้รีบสมัครกันได้แล้วค่ะอย่ารอช้า Miss Earth Thailand รอคุณอยู่ตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ น้ำตาลติโอปอว่าเหนื่อยเหรอ แต่น้ำตาลก็โดนเยอะนะเมื่อวานอะ โดนเยอะเหมือนกันนะอ่ะพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ